อ่าสวัสดีครับผม โอ้สิมาขอตั้งกล้องเบิ่งบรรยากาศเช้าๆเด้อครับตะเว็นขึ้นใหม่ๆนี่ครับเนาะ อ่าผมสิมาขอเฮ็ดธุระไว้ได้ครับบัดนี้สิตั้งกล้องไว้เนาะไปหายามหนูก็ได้ครับบัดนี้ <coughs> I love you ครับผม <coughs> สวัสดีตอนเช้านะครับผม รู้สึกจะเป็นวันอังคารมั้งครับมื้อนี้เนาะผมจำบ่ผิดนะครับเนาะผมว่ามันแม่นละ อ่าจะได้กับเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับแถว อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดไปก่อนนะครับเนาะผมสิขอลงไปทำธุระผมก่อนพยายามหนูครับแต่ว่าเขาสิตั้งกล้องไว้นี่ละให้เบิ่งบรรยากาศในมื้อเช้านะครับเนาะ อ่ะผมไปก่อนครับ เบิ่งโลดเด้อผู้สาวส่ำน้อย <coughs> โอ้เป็นไงครับบรรยากาศแถวอำเภอสุวรรณภูมิแถวบ้านไปหน่อยนี่ครับคือที่ผมว่าไหม โอ้ย มาตื่นมามื้อนี้เท่าได้ล้างหน้าล้างตาครับบ่สีขี้ตารวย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 นี่ยังมาหายามหนูหลังแรกครับมาถือจ่อยครับโอ้ยเราเอาน้ำตาจะไหลครับผม อ่าเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ผมก็บ่ทันไปง่ายดอกนั่งเล่นจะเข้ากัน ผมฝากผมฟังครับ โอ้คิดว่ามันสิบ่ถือดอกครับสิบ่ได้ปานใดดอกครับมื้อนี้คิดว่าเนาะเพราะว่ายามหลังแรกก็พลาดแล้วครับ <coughs> โอ้ไม่ทันแล้วครับผมกลืนแล้ว โอ้น่ะ มันเป็นมุกนะครับมันเป็นมุกเนาะค่าบาทสิบบาทผมเอาคือว่าเนาะครับเนาะอ้ายโอ้ฟังฟังฟังเสียงนกนะครับนกเอี้ยงไหมโอ้นี่แหละครับบรรยากาศนี่มันเช้าเนาะตอนไปตื่นเช้าๆเขาสิรู้จักดีครับว่าบรรยากาศมันสิเป็นจั่งใดเป็นไงครับเสียงนกเอี้ยงอีกอากอีกอากอยู่นกก็ได้ <coughs> I love you ครับผมโอ้ยสมัยอยากนอนต่อแท้เนาะเนาะมื้อนี้เนาะเคยได้ยินเพลงนี้บ่ครับเพลงมันหวานมันสิร้องว่าสิแหมตะวันค่ำลงมือจกธงเหล่ายางล้อบานอันนี้ตะวันพึ่งขึ้นตื่นขึ้นมาสีขี้ตารวยๆครับผม โอ้จะว่าจั่งใดเนาะโอ้เนาะมันเป็นเวอร์ชันใหม่ครับผมโอ้ยเสียงนกแหมพวกนี้ผมเสียงนกเอี้ยงครับผมเป็นตาปิ้งแซ่บคักโอ้ลาบเนาะให้คักเดะนี่โอ้ยหยอกครับหยอกไม่โลกสวยนะครับผมโอ้มึงเนี่ยนกตะเวนแหมแดงจึ่งครึ่งอยู่ครับมึงเนี่ยมันบ่มีเวียกสิล่ะครับขี่รถมาเล่นตรงมาเล่นท่า โอ้มันจะฮ้อนเนาะตะเวนแหมลงไปเรื่อยครับเนาะ โอ้บ่อยากบรรยายนะครับเบิ่งเสียงนกในห้องเจี๊ยกแจ๊กเจี๊ยกแจ๊กอยู่ ฟังเสียงนกเสียงรถแล่นเสียงนกฮ้องเสียงงูเสียงควายครับเลยฟังไปนำกันน่ะผมก็สินั่งท่าอยู่นี่แหละ มีเฮือนสวยๆอยู่มื้อสิเป็นหยังวะเนาะผู้สาวส่ำน้อย โอ้ย โอ้บ่อยากบรรยายครับ คนอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนาบ่ได้ยินเด้ครับเสียงแบบซี้เนาะ กับบรรยากาศแบบสิเย็นเย็นนี่ครับยามมื้อเช้า กับพวกตื่นสวยๆนะ <laughs> แล้วโลดครับสิได้เห็นแบบซี้ โอเคนะครับเนาะผมก็สิไปหม้องใหม่เลยครับเนาะพยายามหนูซะก่อนซะเนาะจั่งมื้อรุ่นจั่งตั้งใหม่ก็ได้เนาะครับเนาะมื้อนี้เอาส่ำนี้ล่ะ โอเคนะครับเนาะสวัสดีครับผม <laughs>